สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พูดถึงภาษาไทยวันละคำสองคำท่านผู้ชมคงเคยได้ยินคำที่ ครูสอนเรามาตั้งแต่เด็ก ว่าในภาษาไทยเรามีคำกริยา ก็ตรงกับที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า verb นั่นเอง คำกริยาคือคำที่แสดงถึงอาการท่าทางต่างๆประโยคแต่ละประโยคถ้าไม่มีคำกริยาเข้ามาช่วยเข้ามาประกอบ มันก็ขาดขาดห้วนห้วนด้วนด้วนไปชอบกล และคำกริยาแต่ละคำก็จะมีความหมายพิเศษที่ใช้ผิดที่ผิดทางไม่ได้เป็นอันขาด คำกริยาบางคำเป็นคำราชาศัพท์บางคำก็เป็นคำธรรมดาสามัญ อย่างคำว่า ถวายความจงรักภักดีคำกริยาคือคำว่าถวายรู้สึกว่าจะพูดกันติดปากมาแต่ไหนแต่ไร จนกระทั่งครูบาอาจารย์ทางภาษาไทยท่านออกมาติว่า ความจงรักภักดีนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเก็บเอาไว้ในใจ ถ้าขืนไปถวายซะแล้วก็จะไม่มีเหลืออยู่ ภายหลังก็เลยแนะให้เปลี่ยนใหม่ว่าแสดงความจงรักภักดีไม่ใช่ถวายความจงรักภักดีดังนี้เป็นต้น ในเวลาช่วงเทศกาลปีใหม่ เรามักจะมีธรรมเนียมส่งบัตรอวยพรปีใหม่ที่เรียกกันว่าสคส ซึ่งย่อมาจากคำว่าส่งความสุข ส่งเป็นคำกริยา ความสุขเป็นคำนาม ความหมายในที่นี้ก็คือว่า เป็นช่วงเวลาที่ควรจะมอบความสุข ให้แก่กัน ไม่ว่าเขาจะสุขอยู่แล้วสุขน้อยสุขมากสุขกันเถอะเราหรืออะไรก็ตามที ถ้าเขาอยู่ในภาวะทุกข์ภาวะโศกเราก็มีคำว่าแสดงความเสียใจ จะไปส่งก็ไม่ได้ต้องแสดง หรือว่าเวลาที่เขามีโชคมีลาภก็ต้องใช้คำว่าแสดงความยินดี ไม่ใช่ไปส่งความยินดี หรือเมื่อถึงเวลาที่ควรจะต้องแสดงไมตรีจิต ต่อกันเราก็มีคำว่า แสดงความปรารถนาดี หรือบางครั้งก็อาจจะเลี่ยงไปใช้ว่าส่งความปรารถนาดีก็ได้ นั่นเป็นเรื่องของคำกริยา คำกริยาคำหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคำยอดฮิตอยู่ในเวลานี้คือคำว่าคืน โดยเฉพาะเมื่อใช้ประกอบกับคำว่าความสุข ก็เกิดคำว่าคืนความสุขขึ้น คืนความสุขให้แก่ชาวไทยคืนความสุขให้แก่ประชาชน ครั้งแรกผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะจะคืนเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่เราไปเอาของเขามา แล้วตอนหลังก็ส่งคืนก็ถ้าเราไม่เอาของเขามา แล้วทำไมถึงจะต้องไปคืน ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าคืนความสุข อาจจะประหลาด เมื่อได้ปรึกษากับผู้รู้ในทางภาษาท่านก็บอกว่า บางครั้งคำว่าคืนนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไปเอาของเขามา ก็ได้ แล้วก็ส่งกลับคืนให้เขา แต่ความจริงในพจนานุกรมคำว่าคืนนั้นหมายความว่า กลับฟื้นคืนสู่สภาพเดิมไม่ว่าใครจะเป็นคนที่ทำให้ผิดสภาพไปก็ตาม ถ้าใครก็ตามที่เข้ามาทำให้กลับฟื้นคืนสู่สภาพเดิมก็เรียกว่าคืนได้ แม้ว่าคนที่คืนจะไม่ได้เป็นคนที่เอาไป มันถึงมีคำว่า คืนชีพ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าไปเอาชีวิตเขามา เขาอาจจะฟื้นเองหรือเพราะเหตุใดก็ตาม ท่านผู้รู้ก็เลยอธิบายว่าคืนความสุขนั้นน่าจะถูกต้อง ไม่ว่าผู้ใดจะเป็นคนพรากความสุขนั้นไป เมื่อความสุขมันหมดไปมันน้อยลงหรือมันไม่มี ใครไปเอามาให้ได้ก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขทั้งสิ้น การคืนความสุขซึ่งเป็นคำยอดฮิตในวันนี้นะครับ สมัยก่อนอาจจะไม่มีคำนี้ใช้เรียกกัน แต่ก็ได้มีการแสดงอาการอย่างนี้กันมาโดยตลอดเมื่อ ประชาชน มีความรู้สึกสลดหดหู่ใจไม่สบายอกไม่สบายใจมีความทุกข์มีความโศก ขวัญหนีดีฝ่อ ขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ความรู้สึกอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นมากๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ใช้เวลายาวนานนั้น เป็นช่วงเวลาที่โบราณท่านใช้คำว่าเป็นทุรยุค คือเป็นยุคที่เข็นใจยุคที่ลำบาก ถ้าใครมาสามารถทำให้ ความคิดหรือความรู้สึกอย่างนั้นมาลายหรือลดลงได้ ก็จัดว่าเป็นการคืนความสุขทั้งสิ้นแม้สมัยก่อนจะไม่ได้ใช้คำว่าคืนความสุขก็ตาม ในประวัติศาสตร์ของไทยเรามีช่วงเวลา ที่ประชาชนเกิดความสลดหดหู่สังเวชใจเกิดความทุกข์โศกกินไม่ได้นอนไม่หลับ เดือดเนื้อร้อนใจ หลายครั้งนี่ว่ากันแต่เฉพาะครั้งใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาก็ก็ต้องมีการคืนความสุขคือเข้าไปคลี่คลาย และมาตรการในการคืนความสุขซึ่งเหมือนกับจะเป็นสูตรสำเร็จที่ใช้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ที่จริงในต่างประเทศก็ใช้ในบ้านเมืองเรายิ่งใช้บ่อย ก็คืออาจจะเป็นการคืนความสุขด้วยการ ให้ทรัพย์สินสิ่งของ คือปัญหามันอยู่ที่ว่าความทุกข์เขาคืออะไร ก็ไปแก้ให้มันตรงจุด ถ้าความทุกข์นั้นคือความทุกข์ทางเศรษฐกิจก็อาจจะมีการมอบทรัพย์สินสิ่งของให้เช่นน้ำท่วม หรือภาวะภัยแล้ง เอาข้าวของไปแจกข้าวปลาอาหารแห้งไปให้ นั่นก็เป็นการให้ทรัพย์สินสิ่งของซึ่งก็จัดว่าเป็นการคืนความสุขชนิดหนึ่ง ดังนั้นการคืนความสุข วิธีที่หนึ่งที่จะนิยมใช้ก็คือการให้ทรัพย์สินสิ่งของซึ่งถือว่าเป็นทาน เป็นวัตถุทานหรืออามิสทาน มาตรการที่สองที่อาจจะใช้ควบคู่กันไปก็คือการ ให้ความรื่นเริงบันเทิงใจ เพราะบางครั้งทรัพย์สินเงินทองอาจจะไม่สำคัญเท่ากับความสลดหดหู่สังเวชใจ ยิ้มก็ไม่ได้กินก็ไม่อิ่มนอนก็ไม่หลับ ตายก็เรียกว่านอนตายตาไม่หลับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความรู้สึกสดชื่นรื่นเริงบันเทิงใจสวนเสเฮฮายิ้มออก วันๆก็จะได้มีการพูดจาเรื่องอื่นกันเสียบ้างที่ไม่เคยพูดถึงมานานแล้ว นั่นก็เป็นการคืนความสุขอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สามที่มักจะใช้กัน ก็คือการ ให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ไปไหนมาไหนไม่ต้องห่วงมีความสงบมีความเรียบร้อยเกิดขึ้น นั่นก็เป็นการคืนความสุขอีกชนิดหนึ่ง คนเราต่อให้มีทรัพย์สินเงินทองต่อให้มีความรื่นเริงบันเทิงใจออกจากบ้านไปไหนก็ไม่ได้ ไม่มีความสะดวกไม่มีความสบายไม่มีความรู้สึกปลอดภัย กระดาษมีทองเท่าหนวดกุ้งก็ยังนอนสะดุ้งจนเรือนไหว ความสุขเห็นจะมาไม่ได้มีไม่ได้ ก็ต้องเข้าไปคลี่คลายตรงจุดนี้ แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งจะเป็นมาตรการสุดท้ายก็ได้ก็คือการ ให้ประชาชนหรือราษฎร มีโอกาส โอกาสในการทำมาหากินโอกาสในการเลี้ยงชีพ เมื่อคนเราได้โอกาสแล้วก็ไปจัดการ หาโอกาสใช้โอกาสนั่นเองมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง อย่างที่พูดกันนะครับว่า บางครั้งให้ปลาเข้าไปก็อาจจะเป็นความสุขแต่มันประเดี๋ยวประดาวชั่วคราวชั่วครั้ง ถ้าให้เบ็ดแล้วสอนวิธีจับปลาตกปลาเขาก็ไปใช้เบ็ดนั้นตกปลาหากินได้หลายครั้งอาจจะเป็นความสุขที่ยั่งยืนถาวรกว่านั่นคือการให้โอกาสไม่ใช่เป็นการให้ทรัพย์สินสิ่งของเหมือนกับการ ให้ปลา ในทางประวัติศาสตร์เอาแค่ย้อนหลังไปไม่ไกลนักปลายกรุงศรีอยุธยา ประมาณสักสี่สาห้าสิบปีก่อนกรุงจะแตกครั้งที่สอง เมื่อ พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เสด็จสวรรคต อยุธยาครั้งนั้นเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ ผู้คนแตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่าย ก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องสวมเสื้อสีเข้าราวีกันหรอกครับ แต่คนแตกแยกไม่มองหน้ามองตาเป็นศัตรูกันและเป็นศัตรูกันไปยาวนาน คนดีมีฝีมือถูกฆ่าเสียก็เยอะ หลบลี้หนีเข้าป่าไปเสียก็เยอะ นั่นเพียง สามสิบสี่สิบ ปีก่อนกรุงแตก แล้วว่ากันว่าเพราะเหตุนี้เองเมื่ออีก สามสิบสี่สิบ ปีต่อมามาถึงเมื่อข้าศึกยกทัพมา หาแม่ทัพนายกองที่มีฝีมือไปรับมือข้าศึกไม่ได้เลยเพราะถ้าไม่ตายเสียในคราวโน้น ก็หลบลี้หนีไปอยู่ที่อื่นเสียแล้วในคราวโน้นและไม่มีไม่มีใครคิดจะกลับมา สู้เพื่อบ้านเพื่อเมือง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าท้ายสระ ซึ่งมี น้องหรือพระราชอนุชาพระองค์หนึ่งคือเจ้าฟ้าพร เดิมท่านก็ตั้งเจ้าฟ้าพรเป็นพระมหาอุปราชคือเตรียมให้เป็นกษัตริย์ต่อไปเพราะว่าพระราชโอรสพระองค์ท่านยังเล็ก แต่อยู่มานานเข้าพระราชโอรสทรงเจริญพระชนมายุมากขึ้นคือเจ้าฟ้าอภัยเป็นหนุ่มมีความรู้ความสามารถ พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระก็ชักจะเสียดายสงสารลูกเมื่อถึงเวลาประชวรจวนจะสวรรคตก็จัดมอบราชสมบัติแก่เจ้าฟ้าอภัยพระราชโอรส คือไม่ยกให้แก่ พระมหาอุปราชเจ้าฟ้าพรเอาเสียดื้อๆ ดังนั้นเมื่อเสด็จสวรรคตก็เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างอากับหลาน คือระหว่างเจ้าฟ้าพร กับ เจ้าฟ้าอภัย ต่อสู้รบพุ่งกันเป็นสามารถผู้คนแบ่งออกเป็นสองฝ่ายพวกหนึ่งอยู่กับเจ้าฟ้าพรอีกพวกหนึ่งอยู่กับเจ้าฟ้าอภัย แม่ทัพนายกองเสนาบดีทหารจนกระทั่งไพร่พลคนธรรมดาสามัญก็แยกกันเป็นฝักเป็นฝ่าย ฆ่ากันเกือบหมดตัวทั้งพระนครในเวลานั้น ในที่สุด พระมหาอุปราชคือเจ้าฟ้าพรชนะ จับเจ้าฟ้าอภัยได้ ก็ปลงพระชนเสีย พูดง่ายๆก็คืออาฆ่าหลาน แล้วเจ้าฟ้าพรก็ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่เรารู้จักกันว่าพระอยู่หัวบรมโกศ คราวนี้แหละครับถึงเวลาจะต้องคืนความสุขแก่ชาวอยุธยาละพอรบกันมานานแล้วผู้คนแตกแยกกันมามากแล้ว คนไม่ปรองดองสมานฉันท์กันมาเยอะแล้ว วิธีการที่พระเจ้าอยู่บรมโกศท่านทำก็คือสูตรอย่างที่ว่ามาข้างต้น เริ่มต้นท่านก็แจกทรัพย์สินเงินทองสิ่งของต่างๆแก่ประชาชนคนยากคนจน ต่อมาท่านก็ใช้วิธีสร้างความรื่นเริงบันเทิงใจเพราะฉะนั้นโขนระบำรำฟ้อนละครหนังก็เฟื่องฟูขึ้นในสมัยนั้นกวีก็มีชื่อเสียงมีงานมีการทำก็ลูกคนหนึ่งของพระเจ้าบรมโกศคือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง ที่แต่งสุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชับชอยลอยหลังศิลป์นั่นแหละครับ กวีอย่างนี้ก็มีชื่อเสียงได้แสดงฝีมือ ผู้คนก็เริ่มรู้จักความรื่นเริงบันเทิงใจ ต่อมาท่านก็ใช้วิธี สร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการจับโจรผู้ร้าย มาฆ่าเสียเป็นอันมาก ใครจะไปทางรถทางเรือไปเหนือล่องใต้ก็ดูจะปลอดภัยไปหมด ขณะเดียวกันก็ทรงสร้างวัดสร้างวา ขณะเดียวกันก็ทรงส่งพระสงฆ์ ไปสืบพระศาสนาและไปเผยแผ่พระศาสนาที่ประเทศลังกาจนกระทั่งไปเกิดนิกายสยามวงศ์ขึ้นที่นั่นเพราะว่าชาวลังกามาขอบวชโดยมีพระไทยเป็นอุปัชฌาย์เป็นจำนวนมาก บ้านเมืองก็สงบเงียบเรียบร้อย สุดท้ายก็พระราชทานโอกาสให้ประชาชนทำมาหากิน ลดภาษีลดอากร ผู้คนก็พอจะลืมตาอ้าปากได้ ความสุขที่หายไปหลายปีก็กลับฟื้นคืนมา นั่นเป็นวิธีการเป็นเทคนิคของผู้นำที่ใช้ ในสมัยก่อน แล้วก็ดูจะเป็นสูตรสำเร็จตลอดมา เราพักกันสักครู่ แล้วขยับมาพูดถึงช่วงเวลาที่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนถึงปัจจุบันในช่วงที่สองครับ